ไหนลองเขย่า อ่า จากกล่องจากชิ้นหนึ่งกลายเป็นหลายชิ้นละเพราะมันแตก
พบกับ Paint Family ลี่ มีลี่ลี่ลี่คือเพนอยากเล่น กล่องสุ่มค่ะทุกคนได้เลยในลาซาด้าลาซาด้าไม่ได้จ่ายนะทุกคนแต่ลาซาด้ามีหลายอย่างมากนะคะตอนนี้ก็มีโปรลดด้วยนะคะเพนเลยสั่งมาค่ะคือกล่องมันใหญ่มากอันนี้คือราคาเท่าไหร่ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า
คือฟังเสียงทุกคน ดูมีหลายอย่างมีอย่างเดียวไม่รู้หมูมีสองอย่างแบบมันมีชิ้นใหญ่ตรงเนี้ยแล้วก็มีชิ้นเล็กตรงนั้น
ไหนลองเขย่า อ่า จากกล่องจากชิ้นหนึ่งกลายเป็นหลายชิ้นละเพราะมันแตก
ก็เราจะมาแกะกันนะคะทุกคนก็คือเขาบอกว่าอะไรอะ สามสิบเจ็ดหรอแปดสิบสี่กิโลกรัมเฮ้ย ถูกปะเฮ้ยทำไมมันหนักอะ แปดแปดหรือสามสามสิบสี่ปะสามสี่มั้ง
จุดแปดสิบสี่กิโลก็ไม่ถึงหนึ่งกิโลไงครับ
อ่านผิดนะ เรามาแกะกันเลยค่ะไออันนี้คือให้คุณสปีดเลยนะเพราะมาเก่งนะอันนี้คือเขาบอกกล่องที่หนึ่งทับหนึ่งนะคะ ส่งที่ไอ้บอกค่ะ เฉียดไปข้างในแล้วเปล่าวะ เฮ้ยมันมีกล่องห่อไว้อีกค่ะทุกคนเห็นแลบๆปะ คือมองไงเห็นปะดู ว้ายมันคืออะไรอ่ะคือกล่องอะไรขนมเหรอ เท่านี้ คือของมันดูมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคือเอาความจริงเพนชอบนะการในการทำนะคะ แกะกัน ทุกคนอืออือ นี่กล่องหอมมากเลยทุกคนของมีประมาณนี้ประมาณ อันดับแรกเราไปหยิบชิ้นแรกกันค่ะชิ้นแรกนั่นก็คือ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ <laughs> มันคืออะไร
มันคืออะไร
มันเสือ
ฮะ
แกะดูชิ้นหนึ่งไหม
แกะเลยดิ
ป้าคือคือบอกเพนขอบอกว่าแพ็กเกจคือกาวของมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ
อ่า
สั่งของแบบนี้ก็ควรที่จะไปเลือกซื้อหน้าร้านเลยดีกว่ามาแกะชิ้นหนึ่งกัน แกะจริงเหรอ ทุกคนดูความกาวความกาวมันเหลวๆดู นะ
แกะเลย
ดู happy นะคะคลิปนี้ดูได้ ทำไมทำไมพี่ควายกับเสื้อมา ฉีกเลยเหรอหรือว่าเรายังไม่ยาวอย่าเพิ่งฉีกดีกว่ามันซองมืออาจจะไปซอง หืมทุกคน มันรุนแรงมากเลย นี่ข้างในนะ
คืออะไรอ่ะ จะบอกว่าห่อชา
ใช่ห่อชา ชา ชาชักค่ะ
<laughs>
สรุปได้ชามานะทุกคน
ชาอะไรครับนี้
ชัก
<laughs> โอ้ย ชิ้นแรก
คืออะไรไม่รู้
มันไม่ได้ชิ้นแรกด้วย ได้กี่ชิ้น
สามชิ้นค่ะ
หยิบมา มีชิ้น
สามชิ้น
ผ่านไป
เหมือนไม่ใช่ชานะ
อ้าว คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนกลิ่นมันหอมๆไปลองดม
ไม่ใช่ชา ที่แขวนในตู้เสื้อผ้าลูก ไม่ต้องฉี่เดี๋ยวเราเอาไปไอ้นี่ชง
สิคะ ใช่
ใส่น้ำกิน
กระเป๋าใส่เครื่องสำอางแบบ คละแบบคละสี
ไหน
สีเขียวพอไปใช้เลยนะ
อืม ลองแกะดูไหมลองแกะดูไหม
ทำไมเราโฟกัสในของในกล่องที่มันน่ารักมากเลยอะ เหมือนแบบ แบบยี่ห้อเลยนะลืมอ่ะมันเหมือนสีมันเหมือนยี่ห้ออะไรสักอย่างเลยนะ
อืมอืม
ดูข้างในนะคะเหียน เฮ้ยตกใจเอง นี่ข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะข้างในก็จะเป็น
เขาแอบ แอบโทรศัพท์มาให้เปล่า
ข้างในก็จะเป็นไม่มีค่ะทุกคนข้างในก็จะเป็นกระเป๋าเปล่าๆนะคะแต่สัมผัสมันดูลื่นๆนะพ่อลองจับดู
อ
คือมันืแบบออกแบบสวยๆนะคะทุกคนลาไปทุกคนอันนี้คือหนัก
ม
มือถือมือถือ
โทรแบงค์
power bank
ถือว่าโอเค
โอเคเราคุ้มแล้วค่ะทุกคนไปค่ะไปกล่องเลย เมื่อกี้พี่แหบแบบเหมือนมีหูฟังค่ะ
ถือว่าโอเค
ของก็แบบ
ทีละอย่างทีละอย่าง
คือร้อยเก้าเก้าคุ้มไหม
เฮ้ยถือว่าโอเคนะ
คุ้ม ไม่ใช่แกะมามี
แต่นี่
iPhone iPhone เราขอไม่ดูนะพ่อห้ามบอกนะ
อืม ถือ
แต่อาจจะแอบมีรอยตำหนิเล็กน้อยเนาะเพราะมันอาจจะเป็น มันไม่ได้ตำหนิมันเรียกว่าอะไรเลอะเล็กนิดหน่อยเช็ดได้แต่ถึงว่าคุ้มนะคะน่ารักมากเลยแต่อาจจะไม่มีสายแถมมาให้นะคะก็ไม่เป็นไรแต่เขามีรูให้ก็ถือว่าดีใจเลยนะคะ
โอ้นิดหน่อย
นี่เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ มี
<laughs> คือเป็นสายแบบสายเดียวไงแต่เราใช้ iPhone ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเรามีสายคือมันให้จริงเหรอ ปกติเขาแบงค์มันแพงมากเลยนะทุกคนไปมันต่อไปแค่นี้เราก็คุ้มเลยนะคะ ไปอันต่อไปที่ขัดขี้ไข่
เออ ทำไมเขามีหลายประเภทหลายแบบหลายแบบ
ที่ โอ๊ยเจ็บ
คืออะไรอ่ะ
ดูแบบไม่รู้เรื่อง รูปภาพอะปะดูที่ขัดเหมือนที่ขัดที่ใคร
ไม่ใช่ ที่ขัดชักโครกนะลูก ลองใช้ดู
เดี๋ยวค่อยลองใช้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนว่ากล่องสุ่มที่เพนได้มันสามารถใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งพ่ออย่าลืมนะคะ เอาของมาไป โอเค ต่อต่อไปกัน หูฟังค่ะทุกคน คือดีใจมากๆนะ ความจริง ไม่มีจกตาอะไรทั้งสิ้น <laughs> แต่ทำไมหูฟังบลูทูธด้วย บลูทูธ แม่ชอบแม่ชอบค่ะ นี่ก็มีสายชาร์จให้ด้วย ก็น่าจะเดี๋ยวมาบอกนะคะมันใช้งานได้จริงไหมเนาะ เดี๋ยวให้พ่อลองใช้นะคะเชื่อไหมคะว่าพ่อได้ไปพ่อใช้เลยค่ะคน ขอไปอันต่อไปกัน อันนี้นะคะใบเสร็จเฮ้ยไม่ใช่นะคะ โอ้ยมีใบเสร็จต่างๆนะคะที่บอกด้วยว่ามันมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวมาอ่านให้ฟังนะคะ โอ้ยอันนี้ พวงกุญแจที่ออกแนวสีเหลืองๆน่ารักทะมุทะมินะคะ นี่ห้อยกระเป๋าเลยเลยน่ารักนะคะผ่านผ่านผ่านค่ะ ส่วนอันนี้น้อง น้องหมาดูเหมือนพิการนะคะไม่สมส่วนเท่าไหร่นะเพราะว่าหัวใหญ่มากส่วนตัวก็ตัวเท่านี้ค่ะ ค่ะแกะดูไหมมันคืออะไรอ่ะ
ใช่
มันคืออะไร มันคืออะไรกัน คืออะไร กระเป๋าใส่ตังค์ มีตังค์ไหม มีโฟมให้ค่ะ คือข้างในก็จะประมาณ เป็นสองสีเนียนๆหน่อย เขียวเหลืองเขียวเหลือง อืม ผ่านค่ะ ต่อไปเป็นอันสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายค่ะแต่ก็ท้ายสุดค่ะ ก็คือ ร้องแรงนะคะ ร้องแรง
อืมกระเป๋า
ก็เป็นถุงผ้า
ถุงผ้าไม่ใช่
ที่ลดโลกร้อนก็อาจจะอยากให้โลกโลกร้อนนะ แล้วก็มาใบเสร็จค่ะ คือมีอะไรบ้างนะคะที่เราได้ไปก็จะมีกระเป๋าใส่เหรียญลายสุนัขแล้วก็ แปรงนวดตามตัวนั่นไงไอ้แปรงนั้นน่ะนวดตามตัวนะคะ ซองหอมกลิ่นสดชื่นสามถุงค่ะ ลองกุญแจอะไรแล้วไฟก็ไอ้ที่เราไม่รู้กันก็คือไอ้ที่ขัดนะคะพ่อคิดว่าขัดชักโครกแล้วเราคิดว่าขัดตัวก็ มันคือที่ขัดตัวนะคะแล้วก็ไอ้ซองที่มันหอมๆมันคือ ซองหอมกลิ่นสดชื่นสามถุงค่ะ ไป
ได้
เธอ
สำหรับ
คลิป
คลิปนี้เราก็มาแกะกล่องสุ่มตาม
ใช่
ตามไหนอะตามร้าน Lazada Shopee ทั่วไปที่เราอยากรู้
ใช่คือเพนอยากลองมากแล้วมันลดราคาพอดีเลย
คือเราอยากรู้เฉยๆว่า
มันเป็นยังไง
กล่องสุ่มคือเป็นยังไงเราก็ลองมา แกะดูกันเฉยๆ
ร้อยเก้าเก้าถือว่าคุ้มนะได้ power bank กับหูฟังไปก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ
อืมอ่ะไปวันนี้เดี๋ยวเรา
สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ สลับปะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ พูดอะไรอะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้เพนเป็นกำลังใจให้เพนแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนอีกรอบนะคะที่ทำให้เพน มีผู้ติดตามสองร้อยไม่ล้านแล้วนะไม่ล้านแล้วนะสองร้อยคนสองร้อยซับนะก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเราเพนจะทำคลิปให้ทุกคนดูต่อไปนะคะบ๊ายบาย